Number. Number.
2 1 and 1 and 0 เนี่ย อันนี้ความหมายก็เป็นเลข10
Show me. Okay. 21 and 10.
7 1 2
Okay, good job.
3 0 9
Okay.
อันนี้ภาษาไทยนะครับ อันนี้ภาษาไทย
ครับ
2 7 1 0
Show me.
ก็จะกลายเป็นเลข10
โอ้โห อยู่ถูกต้องครับ Alright.
ภาษาอังกฤษ
Next. ภาษาอังกฤษ Number.
ว่า 2 1 2
Oh, show me. Show me, please. Okay, alright, good job.
ต่อไปเป็นภาษาไทย 1 2 1 5
Oh, good job. เก่งมากครับ
ภาษาอังกฤษ
Okay, can speak Thai and English.
1 4 and 1 6
Oh, sorry. Check again. 2 2 4
and 1
6.
6.
Okay.
อันนี้เป็นที่อันนี้ออกมาใช่ไหมถ้าเป็นของมี ดู
<laughs> โอเค you <laughs> แม่เป็น you ถ้าเกิดแทนตัวใดก็มี
มันไม่ต้องตอกก่อนให้ไม่ต้องกรอก
ครับ
อันนี้มันออกมาใช่ไหมออกมาก็คือเป็นของแคท
ครับ
1 1 3
Yes เก่งมากครับ Okay, finish already.
ต่อไปเป็นภาษาไทยนะ มันจะมีเลขอยู่ข้างหลัง 1 0 1
No, no, 2.
2 0 and 1.
Yes. Yes.